รีวิวตัวละคร maxwell เรามาเริ่มต้นกันด้วยค่า status พื้นฐานของ maxwell maxwell จะมีค่า status อยู่ที่เลือด เจ็ดสิบห้า ค่าสติ สองร้อย และค่าความหิว หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำให้ตัวละครอย่าง maxwell เป็นตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดในเกม Don't Starve ภาคธรรมดา เพราะว่าเวทในเกมภาคนี้มันมีเลือด หนึ่งร้อยสิบสาม แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ตรงที่ maxwell สามารถเพิ่มค่าสติของตัวเองได้ ยี่สิบ หน่วยต่อนาที ตัวละครของ maxwell นั้นจะเกิดมาพร้อมกับหนังสือประจำตัว Codex Umbra พร้อมกับดาบดำ Starburst Stream และชุดเกราะ Night Armor พร้อมกับเจมโม่หนึ่งอันและ Nightmare Fuel อีกสี่ maxwell สามารถใช้หนังสือ Codex Umbra ในการสร้างแรงงานทาสขึ้นมาได้ การสร้างแรงงานทาสมาแต่ละตัวนั้นเราจะเสีย Nightmare Fuel สองอัน ค่าสติสูงสุดของตัวละคร และเสียเลือดไปอีกนิดหน่อย เราสามารถเรียกแรงงานทาสออกมาได้สูงสุด สาม ตัวก่อนที่เพื่อนในจินตนาการจะมาไล่กระทืบเรา เราสามารถใช้แรงงานทาสของเราในการขุดหิน ตัดไม้ หรือใช้ในการต่อสู้ได้ แต่ไอต่อสู้นี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าลูกน้องเรามันกากอะ